สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ how to แต่งหน้าทำผมไปโรงเรียนให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเอาลิปสติกนะคะ มาทาไว้ที่ใต้ตาก็คือเป็นวิธีการปิดใต้ตาดำเนาะ เสร็จแล้วต่อไปก็ลงคอนซีลเลอร์ทับที่เราทาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาลิปตัวเดิมมาปัดแก้มค่ะ ต่อไปก็นี่เลยเมจิเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งค่ะ ก็คือตัวนี้เขาเป็นมาสคาร่านะคะ ที่ช่วยบำรุงขนตา แล้วก็คือปัดได้ย้ำๆซ้ำๆแบบไม่แสบตาเลย ซึ่งน้องคนนี้สามารถช่วยลดการหลุดร่วงของขนตาได้ด้วยนะ แล้วนอกจากจะปัดขนตาก็คือสามารถปัดขนคิ้วได้อีก คือแบบเฮ้ย ปัดเสร็จก็คือจะฟูๆเด้งๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็มาทาลิปต่อนะคะ ต่อไปเดี๋ยวก็จะมามัดผมนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะรวบไปเลยก็คือใช้หวีอะไรเงี้ย รวบให้มันเรียบๆไปก่อน แล้วก็มัดหนังยางเลย มาหวีจัดทรงผมข้างหน้านิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีลูกผมใช่ไหมก็จะใช้ตัวนี้เลยเมจิเซรั่มอัญชันมาสคาร่าเก็บไรผม แล้วคือตัวเนี้ยคือเหมือนใช้สเปรย์เลยนะ แต่ว่าผมมันไม่แข็งเลย แล้วคือเก็บเรียบร้อยมาก แล้วคือเราชอบมากที่เขามีสารป้องกันพวกเชื้อแบคทีเรียหรือไม่ก็ราอะไรเงี้ย คือไม่คันหัวเลย แล้วใช้แล้วผมงอกดีมาก ทาย้ำๆซ้ำๆได้เลย ไม่ต้องสระผม แล้วก็ไม่ติดเสื้อผ้าด้วย นะเดี๋ยวก็จะมาเช็คหวีหน้ามานิดนึงนะคะ ว่าโอเคไหมยัง ตัวเซรั่มอัญชันนะคะซองละ69 บาท ส่วนมาสคาร่าซองละ59 บาทค่ะ เสร็จแล้ว